จ้า Rattana คนสกลจ้า รัตนากะมาซอยเข้าเจ้าจ้ามายืนอยู่ร้านซอยเข้าเจ้าจ้ามากับสามีจ้า มาซอยเข้าเจ้า <laughs> เข้าเจ้าตีแข้งแบดมินตันแข่งอันเทนนิสจ้ะ รัตนาก็เลยมาซอย เข้าเจ้าให้มาซอยก็เลยมาซอยจ้า น่าสิขึ้นรถแล้วจ้ะ โอ้ย แคบแคบ น่าจะขึ้นรถแล้วจ้า เนี่ยใส่เสื้อ เข้าเจ้า กลับมาอีกได้จ้ะพุ่นละ16ถึง19พุ่นก็สิมาอีก รันมาตั้งแต่8โมงถึง12ก็มีมาเปลี่ยนอีกค่ะ รัตนาก็มาอีกครั้งหนึ่ง เซตอีกครั้งก็มา16ถึง19พุ่นจ้ะเออพี่น้องยืน <laughs> เขาก็มีอัน มากาขนมปังละจ้ะมีกาแฟมีโคลามีน้ำดื่มละจ้ะมีมอดมีกับข้าวกับน้ำละจ้ะ เขาสั่ง เขาเจ้าทั้งทีเด็กน้อยเว้าเร็วก็ฟังบ่รู้บ่เข้าใจมากก็ถามอีกจ้ะ เอ๊ะ เว้าเร็วโพด แล้วนั่นกับสามีก็สิ มาอีกจ้ะมาอีกรอบ นี่ก็สิไป ซื้อเค้กกับข้าวกับน้ำให้ลูก แล้วก็ค่อยสิมาอีกจ้ะ นั่งรถก่อนจ้ะ พักก่อนจ้า ค่อยๆสิมาอีกครั้งจ้ะมาอีก ฝนตกจ้ะฝนตกจ้ารัตนาก็จอดรถซื้อของจ้ะ ซื้อข้าวต้มขนมไปให้ลูกกินจ้ะ สามีรัตนาก็สิไปซื้อเอิญพุ่นร้านค้าเอิญ ร้านค้าเบียร์ ร้านค้ากินเมา ไปซื้อเอิญ ไปซื้อเบียร์จ้ะ จอดรถซื้อของไปให้ลูกๆกินจ้ะ ขอรอกัน16รัตนากะ ขับมาต่ออีกกลับมายืน ซอยเขาเจ้าอีกจ้ะซอยอยู่ร้านอีก พุ่นละปี19พุ่นจ้ะ <laughs> ลูกๆคือสิคิดฮอดแล้ว ฝนตกจ้ะฝนตก ขับรถฮอดบ้านแล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้า
Och i nästa timme
ถึงบ้านแล้วค่ะ <laughs> ถึงบ้านแล้วจ้า
Detta och mera till i P4 Extra. Välkommen till programmet.
เราฮอดบ้านแล้วจ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาก็สกันด้วยจ้าบ๊ายบายค่ะ